สวัสดี สวัสดี สวัสดีอย่างเป็นทางการครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นครับ ดงหนองแคน บ่แม่นดงหนองบัวเด้ โอเคนะครับ นั่นนี่ผู้บ่าวเจอหมากยางแล้วกัน เห็นไหม เรียกเฮ้ยอยู่ครับ เราจะปีนเก็บหมากยางดีกว่าเนาะ โอ้ แต่มดแดงหลายๆ ครับผม ถ้ายังไงถ้าตกนี่ก็เอิ้นรถพยาบาลมาบ่ได้ เพิ่นสำนัก <laughs> โอ้ เนาะ มันจะไม่ได้ค่าของนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ โอเคนะครับเนาะ โอ้ ผมก็ทุ่มเทเลยครับนี่แหม ดูสิ ดูสิ นักเรียน นักเรียนดูหำครูต้อย เบิ่งนี่ครับเนาะ ผมตกไปนี่ โทรศัพท์ผมตกแตกสิว่าจังได๋เนี่ย โอ้ย เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้นะครับเนาะ บ้า ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนาะ เป็นห่วงสุขภาพนะครับเนาะ เป็นไงครับ ขนาดผมไม่ใช่ไทยประกันชีวิต ผมจะเป็นห่วงคุณเลย คิดดูแล้วกัน โอ้ย เนาะ รักคุณยิ่งกว่าไทยประกันชีวิตก็ผมนี่แหละครับ บ้า <laughs> โอ้ยนะ โอเคนะครับ นั่นเห็นปะ โอ้ ผมสิขึ้นไปหามันตก โทรศัพท์ผมก็ตก ผมก็ตก มันสิบ่จังบ่ของบ่ครับนี่ เอางี้ดีกว่า ตกก็ตกก็ซ่างมันนะครับนะ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับ โอ้ มึงเนี่ย มึงเนี่ย <laughs> โอ้ย แต่ได้ตอนสาดแทนออกหูบัดนี้ โอเคนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเนาะ ถ้าผู้สาวส่ำน้อยกดไลค์ ถ้าผู้สาวแม่ฮ้างกดแชร์ ถ้าแม่ลูกอ่อนกดติดตาม ผมจะตามไปแก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียวครับนะ โอ้ย สวัสดีพวกหมาแก่ สวัสดีสาวกหมาแก่ ผมเลยหมาแก่ก็หมู่บ้านเหมือนเป็นหน่อยแก้ว